ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง เนื่องในโอกาสครบ 1 ขวบปีของเวหา แสนทรัพย์ ก็จะนำเรื่องราวของแม่ด้วนภาคพิเศษมาเล่าสู่กันฟังยาวๆ มีจินตนาการเสริมไปด้วย ถือว่าเป็นการฟังนิทานไปก็แล้วกัน คลิปเล่ายาวๆ วัดใจ FC จะฟังกันจบหรือไม่ แม่ด้วนเป็นหนึ่งในแม่พังอาวุโสที่พบโตมาด้วยกันกับแม่คิ้วขาวและแม่หางสั้น มีความสัมพันธ์กันยาวนาน มีบางท่านถามว่าแม่ด้วนมีชื่อจริงไหม เนื่องในโอกาสฉลองวันเกิดน้องเวหา แสนทรัพย์ ช่องนานาต่างๆ ทองปนคำพันธ์เรียกชื่อน้องเวหาแบบมีนามสกุลว่าเวหา แสนทรัพย์ มาตั้งแต่คุณหนูนา กัญจนา ศิลปอาชา ตั้งชื่อลูกแม่ด้วนว่าเวหา แต่นานาต่างๆ เรียกน้องก่อนหน้านั้นว่าแสนทรัพย์ จึงยกเรียกรวมกันว่าเวหา แสนทรัพย์ ก็จะถือโอกาสนี้เรียกนามจริงของแม่ด้วน พร้อมนามสกุลเหมือนลูกพลายเวหาว่า แม่ลำดวน แสนทรัพย์ โดยเรียกตามช่างภาพช่องดีจังเกิลแมนเรียกไว้เห็นว่าน่ารักดี คุณแม่ลำดวน แสนทรัพย์ ก็จะเรียกแจมแจมในคลิปทองปนคำพันธ์และนานาต่างๆ ในภายภาคหน้า แต่ก็จะเรียกแม่ด้วนโดยมากเพราะคุ้นชินกันแล้วเหมือนเราเรียกชื่อเล่นกันโดยมาก ย้อนเวลาไป 2 เดือนก่อนแม่ด้วนจะตกลูก ขณะนั้นแม่ด้วนตั้งท้องได้ 20 เดือนแล้ว พาลูกพลายภูผาออกไปรู้จักกับภูเขาหรือภูฤทธิ์ ลูกหลานแม่ดำจอมขวัญ พลายหนุ่มวัยเดียวกัน งากลางๆ เหมือนกัน จนหลายๆ ท่านเรียกแฝดภูผา เป็นการวางแผนของแม่ด้วนที่จะให้ลูกพลายไม่เหงา หรือมีเพื่อนเล่นในขณะที่แม่ด้วนต้องแยกไปตกลูก คุณแม่ลำดวน แสนทรัพย์ขอยืมตัวพลายภูเขามาชั่วคราว แม่จอมขวัญบอกเอาไปเถอะ ปกติก็ไม่ค่อยอยู่กับแม่เท่าไหร่ ไม่เป็นไรอยู่กับต้นกล้าสองตัวก็ได้ พลายภูเขาอยู่กับแม่ด้วนไม่นานนิสัยเหมือนแม่ดำจอมขวัญไม่ชอบวุ่นวายกับช้างมากมายจึงแยกตัวออกไปท่องป่าลำพัง กลับไปหาแม่จอมขวัญบ้างเป็นบางคราว ภูเขากลับไปแล้ว แม่ด้วนก็ฝากภูผาไว้กับแม่บุษบาก่อนจะแยกตัวออกไปจากโขลงในวันที่ 4 มิถุนายน 2566 เพราะใกล้เวลาที่จะตกลูกแล้ว สัญญาณการรับรู้โดยธรรมชาติของแม่พังจึงออกเดินทางไปลำพังไปหาแม่รับ หรือผู้ช่วยขณะตกลูก แม่ด้วนส่งสัญญาณความถี่ต่ำไปในป่าใหญ่ถึงแม่หางทองผู้มีขนาย สูตินรีเวชชื่อดังแห่งดงพญาเย็น การส่งสัญญาณความถี่ต่ำแม้จะส่งได้ไกล แต่ก็มีระยะทางที่จำกัด เหมือนมือถือเราก็มีอับสัญญาณได้เช่นกัน แม่ลำดวนแสนทรัพย์จึงออกเดินทางไปและส่งสัญญาณไปเรื่อย จนที่สุดก็มีเสียงตอบรับจากแม่หางทองในอีกไม่กี่วันถัดมา แม่ด้วนจึงนัดหมายแม่หางทองมาเจอกันที่โป่งใหม่กม. 35 ในวันที่ 12 มิถุนายน 2566 วันนั้นฝนตกทั้งวัน แม่ด้วนยืนกินดินโป่งรอแม่หางทองอย่างสบายใจ ห่างออกไป 600 เมตรที่โป่งผาตะแบก ปรากฏร่างแม่พังผู้มีขนายหางยาวๆเดินตัดโป่งขึ้นไป นางคือแม่หางทองมาพร้อมลูกพลายน้อยโอไรออนที่ยังไม่หย่านม ขณะนั้นแม่หางทองก็กำลังตั้งท้อง 12 เดือน เดินมุ่งหน้าขึ้นไปหาแม่ด้วนที่ยืนคอยอยู่ก่อนแล้ว แม่หางทองพาลูกพลายไปสวัสดีคุณแม่ลำดวนแสนทรัพย์ทำความรู้จักกันแล้วขอเวลาแวะกินดินโป่ง เป็นการพักขาให้หายเหนื่อย เพราะนางเดินทางมาไกล แม่หางทองผู้มีขนาย แม่พังหางยาวเรียวขนหางสีดอก ปลายขนหางปัดข้อเท้า ลูกพลายก็ขนหางยาวได้แม่ กินดินโป่งจนพอใจแล้วก็ชวนกันออกเดินทาง เพื่อหาที่เหมาะสมในการตกลูก ช้างมักจะหาที่ดินนุ่มๆหรือที่มีหญ้าอ่อน เพื่อรองรับลูกช้างที่ตกจากท้องแม่ แม่รับในที่นี้คือแม่หางทองจะดึงลูกช้างหลบเท้าแม่แล้วฉีกเยื่อหุ้มลูกช้างออก ภายในไม่เกิน 30 นาทีลูกช้างก็จะลุกยืนได้ ภายใน 24 ชั่วโมงลูกช้างจะต้องได้รับนมแม่ หน้าที่แม่รับก็จะต้องต้อนลูกช้างเข้าหาแม่เพื่อให้ได้ดื่มนมแม่ทันทีที่ช้างน้อยเดินได้ นักท่องเที่ยวพบแม่ด้วนพาลูกน้อยเดินข้ามถนนในวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นั่นหมายความว่าแม่ด้วนให้กำเนิดลูกน้อยช่วงคืนวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2566 มีความเป็นไปได้สูงที่แม่ด้วนจะตกลูกตั้งแต่คืนวันที่ 12 นั่นเอง แต่เราก็ไม่เห็นก็ให้รู้ว่ากรอบเวลาที่ตกลูกคือวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2566 นั่นเอง วันที่ 19 มิถุนายน 2566 แม่ด้วนก็พาลูกน้อยมาลงทุ่งปรากฏตัวให้เราเห็น ปรากฏมีแม่พังหนึ่งนางพร้อมกับพลายน้อยรวมอยู่ในนั้น นั่นคือแม่ดำจอมขวัญ ชื่อแม่ดำเกิดมาจากคลิปนี้ที่แอดมินเห็นนางตัวสีดำกว่าแม่ด้วนและแม่หางทอง จึงเรียกนางว่าแม่ดำ ภายหลังทราบว่านางคือแม่จอมขวัญและลูกพลายที่ติดสอยห้อยตามคือต้นกล้า จึงเรียกแม่ดำจอมขวัญแบบนี้ตั้งแต่นั้นมา แม่หางทองอยู่อารักขาแม่ด้วนและลูกน้อยเป็นทัพหน้าแม่ดำจอมขวัญระวังหลัง ก่อนที่แม่ดำจอมขวัญจะแยกออกมาในวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ปล่อยให้แม่หางทองดูแลแม่ด้วนต่อไป ลูกแม่ด้วนที่เกิดใหม่นานาต่างๆเรียกน้องแสนทรัพย์ ภายหลังทราบว่าเป็นลูกพลาย คุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาตั้งชื่อน้องว่าเวหา นานาต่างๆทองปนคำพันธ์จึงเรียกเวหาแสนทรัพย์ตั้งแต่นั้นมา แต่จะเรียกแค่เวหาเป็นส่วนมาก จะกล่าวถึงภูผา เผลอแป๊บเดียวแค่ไปเที่ยวไม่ไกล กลับมาแม่หาย แม่ด้วนจากไปไม่บอกไม่กล่าว แต่แม่ด้วนก็ได้ฝากภูผาไว้กับแม่บุษบาก่อนแล้ว แต่ภูผาจะไปหาแม่ตอนนี้ไม่ได้ต้องรอให้แม่ด้วนพร้อมจะให้ภูผาพบน้อง ความวุ่นวายจึงบังเกิด ภูผาว้าวุ่นแม่หายไปไหน จึงออกเดินตามหา เสียงร้องหาแม่ของภูผา ร้องหาแม่ลั่นป่าสะท้อนลึกไปถึงหัวใจของผู้ได้ยินได้ฟัง โดยเฉพาะคนที่คิดถึงแม่จะเข้าใจอารมณ์นี้ จนหนูวินสร้อยสุวรรณาต้องได้เข้าไปปลอบใจ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ก็มา เป็นช้างพลายทำงอแงไปได้ แม่บุษบาก็แกล้งพาเดินหาแม่ เดินวนไปวนมาจนหนูกาวใจล้าขาอ่อน ล้มแผลลงถึง2 หน จนต้องได้พาเข้าไปพักในป่า จนเวลาผ่านไป3 เดือนมีผู้พบเห็นแม่ด้วนกลับเข้าโขลงแม่บุษบา ภูผาได้เจอแม่โผเข้าหาด้วยความคิดถึง ก่อนจะนึกได้ว่ามีน้องเกิดใหม่ตามแม่มา ภูผาจึงเข้าใจว่าแม่หายไปไหน และในอีก4 เดือนต่อมาแม่ด้วนก็พาน้องเวหาแสนทรัพย์ออกมาเดินถนนอย่างเป็นทางการ โดยมีหนูวินสร้อยสุวรรณาเป็นพี่เลี้ยง แม่หนูน้อยสร้อยสุวรรณาผู้เป็นสาวเรียบร้อยเมื่อรับหน้าที่พี่เลี้ยงก็แปลงร่างเป็นช้างพังตึงๆอันดับหนึ่งตั้งแต่นั้นมา ล่าสุดที่เราพบแม่ด้วนและน้องเวหาคือวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ที่เนินสนามกอล์ฟเก่า เป็นโป่งดินแดงกินแล้วปากแดง เป็นสถานที่ที่แม่ด้วนอยู่รับหน้าเจรจากับพลายชมวิวในเย็นวันที่ 7 มิถุนายน 2567 โดยให้ภูผาและโขลงหลบเข้าไปในป่าก่อน ตอนเช้าก็พบแม่ด้วนและโขลงเดินกลับมาที่เดิม ความจริงในวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นั้นพลายงวงทองก็มาถึงสนามกอล์ฟก่อนแล้วในช่วงก่อนเที่ยง แต่โขลงแม่ด้วนยังมาไม่ถึง คาดเดาว่าพี่งวงทองน่าจะได้กลิ่นพี่ชมวิวจึงเบี่ยงหนีไปทางอื่น ส่วนลุงเดี่ยวนั้นก็ตัดไปที่ทุ่งกวาง ก็มัวแต่ชมทุ่งไม่ได้ตามโขลงแม่ด้วนแม่คิ้วขาวที่เพิ่งเดินผ่านไปแต่อย่างใด ลุงเดี่ยวสวแห่งดงพญาเย็นอาจเป็นสวที่หมดแล้วก็เป็นได้ จึงมีแต่พี่ชมวิวที่ได้พบแม่ด้วนในช่วงเวลาใกล้มืด ทิ้งปริศนาให้เราได้สงสัยกันต่อไปว่าตลอดเวลากลางคืนแม่ด้วนกับพี่ชมวิวยังอยู่ด้วยกันไหม มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ได้แต่เดาเอาไว้ว่าการเจรจาเป็นไปได้ด้วยดี หรือขณะนั้นแม่ด้วนมีสภาพร่างกายไม่พร้อมจะรับทายาทจากพี่ชมวิว แต่ก็ไม่มีใครรับรองอะไรได้ กาลเวลาจะบอกเราเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง เรามา Happy Birthday เวหาแสนทรัพย์ ลูกแม่ลำดวนแสนทรัพย์พร้อมกันครับ